สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Chatchawan Style กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง Chatchawan StyleV2 กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Chatchawan StyleV2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผม ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆ จากช่องทางชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ เพิ่มเพลงนะครับในหน้าของโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ ตอนแรกนะครับ หน้าโปรไฟล์ของ Facebook เรานะครับ มันจะมีให้เรานะครับ เพิ่มเพลงนะครับ ในหน้าโปรไฟล์เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับ นะครับ ทุกทีเราเข้าไปที่หน้าเฟซของเราใช่ไหมครับ มันก็จะมีเพลงขึ้นอยู่ ด้านบนหน้าโปรไฟล์ใช่ไหมครับ ตรงนี้มันจะมีเพลงขึ้นประมาณตรงเนี้ยนะครับ แล้วคราวเนี้ย มันไม่มีแล้วนะครับ ตรงเนี้ยที่จริงฟั่งชั่นเพลงมันจะอยู่แถวนี้ที่เอาไว้เพิ่มกับ ส่วนของหน้าโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีขึ้นนะครับ หรือว่าใกล้ๆกับตรงนี้นะครับ มันจะมีฟั่งชั่นเพลงขึ้นตรงนี้ แล้ว ที่จริงนะครับ มันจะให้เรากดไปที่จุด3จุดนะครับ แต่คือว่าตรงนี้มันไม่มีจุด3จุดนะครับ แล้วมันมีแค่ จุดนี้จุดเดียวนะครับพอกดเข้าไปมันก็ไม่มีนะครับ มีอยู่แค่ไม่กี่อย่างเองนะครับ แล้วบังเอิญนะครับ มีน้องคนนี้นะครับ ถามมาว่า สอนทำนะครับ เพลงหน้าเฟซหน่อยนะครับ มันหายไปไหนไม่รู้ ค้นหา3จุดก็ขึ้นว่ารูปภาพกับโพสต์แค่นี้เองนะครับ มันไม่มี วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนทำนะครับ วิธีการนะครับที่จะทำให้ เพลงนะครับ หน้าเฟซนะครับ หรือว่าหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ กลับมา ทำยังไงนะครับ มาดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Play Store ก่อน หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆกดค้นหาด้านบนนะครับ ให้พิมพ์ตามนี้ได้เลย ให้พิมพ์คำว่า Facebook แล้วกดค้นหา เมื่อเราเจอคำว่า Facebook แล้วกดเข้าไปเลย แล้วก็ให้ทุกคนมาทำการอัปเดตนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุด ของใครที่อัปเดตแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ของใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็ไปอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่แอป Facebook ได้เลย โอเคครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปที่ขีดสามขีดด้านบนนะครับ ขวามือกดเข้าไปเลย แล้วก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรา วิธีการทำง่ายๆนะครับ ให้เราเข้าไปที่จุด3จุดตรงนี้ กดเข้าไปเลย กดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาทำการเปิดโหมดมืออาชีพนะครับ แบบนี้กดเข้าไปเลย แล้วก็ให้เราทำการกดเปิดโหมดมืออาชีพนะครับ โอเคครับ เมื่อเราทำการเปิดแล้วนะครับ ให้เราปัดหน้าจอออกไปเลย แล้วก็เข้าไปที่แอป Facebook ใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เข้าไปที่ขีดสามขีดด้านบนขวามือ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์อีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นโหมดมืออาชีพแล้ว ด้านบนนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนแปลงไป เพิ่มเพลงยังไง ให้เราเลื่อนลงมาไปที่เกี่ยวกับนะครับ ตรงนี้ เกี่ยวกับกดเข้าไปเลย แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมา เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ไปที่แก้ไขนะครับ สถานะ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ โทษทีนะครับ กดผิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูข้อมูลเกี่ยวกับคุณตรงนี้นะครับ อยู่ตรงโหมดเกี่ยวกับนะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้ ดูข้อมูลเกี่ยวกับคุณนะครับ เมื่อกี้ผมเข้าตรงนี้ผิดนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยตรงนี้ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมา เลื่อนเลื่อน นี่นะครับ เราจะขึ้นแล้วนะครับ ว่าให้เราเพิ่มเพลงตรงนี้ เห็นไหมครับ ให้เรากดเพิ่มเพลงได้เลย แล้วก็ไปที่ปุ่มบวกด้านบน ทำการกดปุ่มบวกได้เลย แล้วเราก็เลือกเพลงของเรานะครับ ที่เราอยากจะให้อยู่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ เราก็เลือกไปเลยนะครับ ว่าเราจะเลือกอันไหนนะครับ สมมติว่าเราเลือกเพลงวาสนาผู้ใดนะครับ กดเลือกไปเลย นะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ เราก็กดกลับนะครับ กดกลับแล้วก็ กดออกไปนะครับ เราก็ลองดูนะครับว่ามันจะขึ้นไหมนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิม ไปที่เกี่ยวกับ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ เพลงนะครับ ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้ว มันจะเปลี่ยนจากหน้าโปรไฟล์นะครับ มาอยู่ตรงเกี่ยวกับนะครับ เพลงหน้าโปรไฟล์ของเรา เวลาเราจะเปิดเล่นนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ เพลงก็จะ บรรเลงขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูได้เลยนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ แต่เรานะครับจะต้องทำการ เปิดโหมดมืออาชีพก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเพิ่มเพลงที่หน้าโปรไฟล์ได้นะครับ นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่ามีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ